คนงานปูอวนนะนะนะครับเจ็ดคนนะครับเริ่มแห้งแล้วดอนขึ้นแล้วเนาะนู่นไกลๆอ่ะ เอฟ ซี เห็นไหมนู่นไกลๆดอนขึ้นแล้วนะนู่น อ่ะดอนขึ้นแล้วนะครับ คนงานก็กำลังปูอวนกันอยู่ นะปูอวนอยู่ ก็กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะก็มาดูของผมอีกบ่อหนึ่งนะนะครับเป็นอีก อี พี หนึ่งเนาะมาดูบ่อหนึ่งคนงานกำลังปูอวนอยู่นะครับ พอวิ่งไปแล้วนะ เอ่อรถแพก็มาแล้ว น้ำอะไรก็เตรียมเรียบร้อยนะคนงาน คนงานเนี่ยมา มาตั้งแต่ชั่วโมงหนึ่งนะแกมาเร็วคนงานชุดนี้นะครับ แกมาเร็วเนี่ย ก็ตอนนี้มีเสียงฮอบินอยู่ในซีนาน่าจะเป็นประชุมที่บ้านหนองจานหรือเปล่านะครับที่จันทบุรีหรือเปล่านะครับตรงนี้นะ คือฮอบินเนี่ยจะไปลงที่พลสิบเอ็ดนะ เอฟ ซี นะครับเมื่อเช้านี่ก็บินมาแล้ว นะเมื่อเช้านี่บินมาเที่ยวแล้วนะ น่าจะประชุมเรื่องสัญญาหยุดยิงอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะที่บ้านเราเนี่ยที่รบกันอยู่กับเขมรเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเขมรนะเขมรครึ่งหนึ่งนะคนไทยมีสองสามคนนะนี่นะนะครับ อ่าโน่นคนไทยนะ ที่เหลือนี่เป็นคนต่างชาตินะครับแต่ก็ทำงานดีนะพี่นะ ทำงานของผมมาเนี่ยก็สิบสี่สิบห้าปีแล้วนะชุดเนี้ยนะครับนานแล้วนะนะครับ ก่อนโควิดด้วยนะนะครับ นะ มีเสียงฮอบินอยู่ด้านนู้นไกลๆนะไอ้ทีนะนะครับซูมไปไม่น่าจะเห็นมันไกลมาก ก็จะให้แกมุดอวนด้วยนะไอ้ทีนะมุดมุดสักทีหนึ่งเอากุ้งขาวขึ้นมาก่อนนะเผื่อมีกุ้งขาวนะครับ เอากุ้งขาวขึ้นมาด้วยสักหน่อย เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมก็จะวิ่งน้ำเลยเดี๋ยวมาดูตอนตอนตอนมุดอวนกันเลยเนาะนะครับ เทอร์โบหอนเลยนะอันนี้เทอร์โบหอนนะครับเสียงนะครับ น้ำพุ่งไปชนด้านฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นมีแผ่นปูนอยู่นะครับ นะ ก็มา ดูวิววิวกันแป๊บนึงนะ น้ำแห้งไปเยอะแล้วก็มีกุ้งกระโดดหลายตัวอยู่นะครับ นะกระโดดอยู่นะครับเนี่ย ตอนนี้ประมาณบ่ายสองห้าสิบนะครับ นัดแห้งบ่ายสามนะ เอฟ ซี นะนะครับผมก็วิทน้ำไว้พอสมควรแล้วก็ตีน้ำไว้แล้วก็ดับมอเตอร์ไว้ด้วยนะเนี่ยผมดับมอเตอร์ไปแล้วนะครับเนี่ย ผมดับมอเตอร์ไปแล้วคนงานกำลังเดินดูข้างบนอยู่ดอนขึ้นนะนะครับ ดอนขึ้นแล้วผมจะสังเกตดูพื้นนะครับผมจะไม่ให้พื้นเน่านะ เอฟ ซี นะ หลายๆท่านก็ อาจจะไม่ทราบแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะดูพื้นนะผมจะไม่ให้พื้นเน่านะ เอฟ ซี นะเนี่ยจะหว่านปูน ตากุ้งสามตัวแล้วก็ จุลินทรีย์ นะครับไม่ใช่ อี เอ็ม นะครับผมใช้ไคโตซานนะครับไคโตซานกับ อี เอ็ม จุลินทรีย์คนละตัวกันนะ เอฟ ซี นะนะครับคนละตัวกันนะ อ่ะคนงานเนี่ยเห็นไหม เอฟ ซี เห็นกุ้งกระโดดไหมเนี่ยเนาะมันลงไม่ทันบางทีก็กระโดดตรงแดงตรงแดงเนี่ยตรงนั้นนะครับเนี่ยคนงานเตะน้ำนะครับ อ่ะ ด้านนี้ก็แห้งหมดแล้วนะคนงานเดินเก็บนิดหน่อยผ้าตรงผ้าผมคนงานก็มีอยู่คนหนึ่งเนี่ย ลอดช่องนี้นะเนี่ย ครับ กุ้งกุ้งกับปลาไหลมันชอบอยู่ในผ้ากกที่ผมอนุบาลกุ้งนั่นแหละ เนี่ยเริ่มแห้งหมดแล้วนะเริ่มแห้งหมดแล้ว ก็กุ้งขาวมันลงมาอยู่นี่หมดแล้วนะ เอฟ ซี นะเหลือแต่กำกามนะเหลือแต่กำกามนะครับ อันนี้ก็ ปีนี้ของผมเป็นบ่อสุดท้ายแล้วนะนะครับต่อไปผมไม่มีขึ้นนะต้องรอลงใหม่นะครับแล้วก็ผมชำกุ้งไว้ไม่ลงล็อกนะชุดนี้นะต้องผมต้องปล่อยกุ้งขาวไปก่อนนะบ่อตรงนี้นะครับ นู่นคนงานอยู่ร่มฝั่งนู้นนะนู่น รอน้ำรอน้ำอยู่นะครับนู่น รอน้ำแป๊บหนึ่งนะ ครั้งที่สองนะ เอฟ ซี นะ มาดูรูปแบบวิดีโอบ้างนะครับเมื่อกี้ถ่ายช็อตไปแล้วเนาะนะครับนี่ มุดเข้ามาหากันเนาะก็ได้เท่าไหร่ก็เอาขึ้นมาก่อนนะ เอฟ ซี นะนะครับ นะเอาขึ้นมาก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่ก็เอาขึ้นมาก่อน ก็ดูเหมือนเยอะแต่มันก็ไม่เยอะนะนะครับก็แค่ห้าหกสวิงแค่นั้นแหละนะแต่ว่ามันโดดนะมันตกใจ อ่ะผมเบาเครื่องลงมาหน่อยนึง เดี๋ยวเร่งนิดนึง นะอีกสองสามสวิง ไหนหนุ่มขอดูตัวดิ กำกามตัวหนึ่ง อ่ะไป เสร็จแล้วผมก็มาเร่งเครื่องต่อนะ กุ้งมันก็ค่อยๆลงมานะครับกำกามติดมาบ้างแล้วนะครับกำกามอยู่สุดท้ายสุดนะนะครับ กำกามจะอยู่กับพื้นอย่างเงี้ยเดินน้ำขุ่นๆก็ ผมปล่อยไว้หกสิบโลนะที่ตักมาจากในถังที่ออกไว้เมื่อตอนอนุบาลนะไม่รู้จะเหลือกี่โล เดี๋ยวดูกันนะครับ อ่ะคนงานก็ถือสวิงแยกกันนะฝั่งละสามฝั่งละสี่นะเจ็ดคนนะครับ ไปนู่นสองคนนะ ไปนู่นสาม กุ้งอยู่ข้างบนนู่นนิดหน่อยนะตรงต้นปาล์มนะร่มเงาร่มเงาปาล์มนิดหน่อยนะครับ เก็บเก็บกำกามขึ้นมา น้ำก็เริ่มน้อยแล้ว นะเห็นไกลๆนู่นนะครับ กำกามก็คันลงไม่ทันนะนะ กุ้งขาวขึ้นมาแล้วมาลุ้นกำกาม
ร้านจะมีเยอะมีน้อยเนี่ย
<laughs> ที่ตักตักไว้นะหกสิบโล อ่ะนี่
ก้นบ่อไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเจ้าของบ่อนะ <laughs> เจ้าของบ่อนะ <laughs> ไอ้ที่ผมปล่อยปล่อยไว้นะมีสัก สักหกสวิงนะครับ แต่ไอ้ที่ไม่ได้จับก้นบ่อนี่ไม่คิดนะ เพราะว่าเอาน้ำเข้าเลยเราไม่ได้จับก้นบ่อนะครับ เอาเฉพาะในถังที่อนุบาลไว้นะที่ออกไว้นะครับ แต่กุ้งรุ่นนี้ดีอย่างมันโตนะพี่นะมัน มันเหมือนกับฟุกนะมันก็คือคนเรามันก็ดวงตกก็ตกไม่นานนะพี่นะนะครับคนเราบางทีมีดวงมีขึ้นมีลงนะ ดวงมีขึ้นมีลงนะครับไม่ได้ลงเสมอไปนะพี่นะ แต่ยำลงเราต้องอยู่ให้ได้นะครับอ่าคนงานบ่อยพักน้ำ อ่า ผมพักเรียบร้อยเดี๋ยวผมดึงดับเลยก็ได้เนาะนะครับ เดี๋ยวจะไม่ถูกใจหัวหน้าไซดับเลย <laughs> หัวหน้าไซ เดี๋ยวจะไม่ถูกใจหัวหน้าไซนะดับเลยเนาะ มีกุ้งไหมน่ะ คือมันเงียบเงียบ เงียบเงียบเนี่ยเจ้าของหน้าตาไม่ดีแล้วนะ ฮะตาไซ <laughs> กำกามมันนิ่งนะครับกำกามมันอยู่เฉยๆนะมันไม่โดดนะนะครับ คือกุ้งนะมันมีนะแต่จะมีเยอะไหมนะ คือภาษากำกามมันจะนิ่งๆนะแต่มันเดินน้ำขุ่นๆมาเนี่ยรู้นะว่ามีกุ้งไหมนะครับ ถ้าคนไม่เคยเลี้ยงก็คิดว่าไม่มีกุ้งอะนะ อะไรวะ นึกว่าจะไล่คุมกบ แต่ไม่มีกบให้ตาไซกวดแล้ววันนี้ เขาชอบกินกบกันนะ ไล่กบขึ้นมันกอต้นปาล์มอ่ะ
ถ้าถ้าตาไฟอยู่จับกุ้งอีกสักปีเดียวหัวเถิกกันบาน
<laughs>
ไอ้ตาไฟเวลานี้ตาไฟจะเถิกคนครึ่งแล้ว
ตาใส
เออ
ตาใส
มาหัวเถิกกันบาน
ตาใสเป็นหัวหน้าคิดมากหัวเถิกไปแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวผมจะติดเครื่องล้างนะครับ มา ก้อนเท่านี้นะ เอฟ ซี นะเนี่ย ก็สักสองสามร้อยโลสองร้อยโลประมาณนี้นะไม่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะนะครับ ใส่น้ำนู้นก็ได้ทิศหนุ่มน้ำนู้นก็ได้น้ำในถังก็ได้ เออน้ำในถังก่อนก็ได้
มาน้ำปื๊ดเดียวพอแล้ว
เออ ยังไม่เลอะอะไรในถังก็ได้หนุ่ม นะนี่ ประมาณนี้นะนะครับ ก็ตัวโตเหมือนเดิมนะครับ ตัวโตเหมือนเดิม คนล้าง คนรถ